ดราม่าน้องแอนชิลีเรื่อง Realsizebeauty ใน UIU2024 นะคะ วันนี้เรามาคุยกันซะหน่อย หมอแตงโมนะคะ จริงๆก็ไม่เชิงดราม่าหรอก แต่ว่ารู้สึกว่าอยากหยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมา เพราะว่าเฮ้ยจริงๆ คนที่ตอบอะผู้เข้าประกวดที่ตอบอะตอบดีมากเลยนะ ประเด็นมันก็มีอยู่ว่าในการประกวด UIU เนี่ยนะคะเขาก็มีน้องแอนชิลีเนี่ยมาเป็นกรรมการ แล้วก็มีผู้เข้าประกวดคนหนึ่งเนี่ยที่มีน้ำหนักเยอะนะคะ แล้วก็อยากจะเหมือนเข้ามารณรงค์เรื่องการรักตัวเองในแบบที่ตัวเองเป็น ซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะตรงกับคอนเซปต์ Realsizebeauty ของน้องแอน จริงๆ Realsizebeauty ของน้องแอนเนี่ย ความหมายไม่ใช่แค่เรื่องน้ำหนักเยอะหรือความอ้วน แต่เป็นการรักตัวเองในทุกๆอย่างที่ตัวเองเป็นนะตอนนี้แบบไม่ต้องเปลี่ยนแปลง เพื่อให้เข้ากับ beauty standard ประมาณนั้นนะคะอ่ะเดี๋ยวลองไปดูคลิปก่อน
ก็ที่มาก็คืออยากมาพูดถึงการที่เรารักตัวเองอะไรต่างๆ ใช่ไหมคะ อันนี้คือ
ใช่ค่ะ
ไม่เกี่ยวกับ Realsizebeauty เนาะหรือว่าเกี่ยว
เกี่ยวค่ะ
แอนขอถามเฉยๆนะคะ เพราะว่าแอนจะรณรงค์เรื่องแบบการที่เรารักตัวเองแบบที่เราเป็นนะแล้วก็อยากเห็นแบบว่ามันเชื่อมโยงกับ
ใช่ค่ะ
Realsizebeauty ได้ยังไง ถ้าเราเลือกที่จะแก้ไขตัวเองโดยแบบทำศัลยกรรม คือแอนก็ไม่ติดศัลยกรรมแอนก็ใครอยากทำอะไรก็ทำนะคะ แต่ว่าRealsizebeauty ของแอนก็คือการที่เราหันกลับมารักตัวเองจริงๆอะค่ะไม่ต้องมามีความกดดัน แล้วก็ต้องมาทำศัลยกรรมเพื่อมาเข้าใน beauty standard อะไรอย่างนี้หนูแค่อยากได้ยินความคิดเห็นตรงนี้ค่ะ
คือจริงๆแล้วแค่ขออนุญาตอธิบายแบบนี้นะคะหนีไม่พ้นค่ะหนีไม่พ้นความอยากที่จะ มีรูปร่างหรือหน้าตาที่สวยขึ้นไม่ได้หมายความว่าเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือแล้วจิตแท้จริงของมนุษย์ทั่วไป หลายๆคนอาจจะไม่เคยพูดหรือไม่กล้าพูดก็ได้ว่า ให้เธอรักตัวเองในเธอที่ เธอเป็น real size ของเธอรักในตัวเองที่เธอหน้าเป็นของเธอแต่แท้จริงแล้วตัวเขายังทุกข์อยู่แต่ตัวเขาไม่ได้บอกกับใครค่ะว่าเขากำลังทุกข์อยู่แท้จริงแล้วเขายังไม่ได้ปรับปรุงตัวเพียงแค่แคทอยากจะออกมาบอกให้เขารู้ว่าจริงๆเธอก็ต้องรักตัวเองในแบบที่ตัวเองเป็นแล้วต้องพัฒนาไปด้วยมันถึงจะถูกต้องอันนี้แคทมองมาเหมือนน้องแอนน้องแอนทำไมยังต้องออกกำลังกายเพราะแอนรักตัวเองน้องแอนต้องการรักษาสมดุลร่างกายหรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้ก็คือเป็นหนึ่งอย่างที่พี่แคทเห็นแล้วพี่แคทรู้สึก love มากๆเหมือนตัวพี่แคทเองเมื่อก่อนพี่แคทหนัก150กิโลทำไมแคทลดน้ำหนักลงมาเพราะว่าหนึ่งค่ะแคทรักตัวเองจริงๆแคทอยากผอมลงเพื่อดูแลคนอื่นต่อไปถ้าสมมติมัวแต่ฉันรักตัวเองฉันมั่นใจว่าฉันอ้วนและฉันสวยอันนั้นยังไม่ได้รักตัวเองค่ะอันนั้นเขาเรียกว่ามั่นใจตัวเองแต่ถ้ารักตัวเองต้องรู้ว่าตัวเองต้องดูแลตัวเองเป็นถ้าตัวเองรักตัวเองเป็นตัวเองจะสามารถส่งต่อความรักให้คนอื่นได้ค่ะอันนี้มุมมองของแคทค่ะ
อุ๊ยคุณตอบดีมากเลยนะ หมอก็เห็นด้วยกับคนที่ตอบ คือคำว่าการรักตัวเองในแบบที่ตัวเองเป็นน่ะ มันไม่ใช่ว่าคือคุณจะหยุดพัฒนาตัวเอง มันไม่ใช่ว่าเฮ้ยฉันทำศัลยกรรมไม่ได้ มันไม่ใช่ว่าฉันจะไม่ต้องลดความอ้วนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเคเราก็ accept ในความเป็นตัวเรา แต่ฉันก็อยากที่จะพัฒนาตัวฉันเองไปสู่ในจุดที่ดีขึ้นด้วยนะ อย่างเช่น ถ้าคุณมีน้ำหนักที่มันเยอะมากเกินไป แล้วคุณไม่ทำอะไรกับตัวเองเลยเนี่ยมันก็จะส่งผลเสียต่อสุขภาพนะคะปวดเข่าปวดข้อและหนึ่งเดินนานไม่ได้เหนื่อยง่ายนอนกรนใช่ไหมคะเสี่ยงต่อภาวะโรคเบาหวานหลอดเลือดหัวใจหลายๆเรื่องเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นมันไม่เป็นการรักตัวเองละตรงเนี้ยถ้าเราปล่อยให้สุขภาพเราแย่ถึงจุดจุดหนึ่งที่คุณก็จะต้องลดน้ำหนักด้วยอ่ะเพื่อให้มันสุขภาพเราดีแล้วอยู่ได้นานๆอันนี้ไม่ได้เรียกว่าไม่ชื่นชอบในความเป็นตัวเองไม่ใช่คุณ ดูแลตัวเองให้มันดีขึ้นได้ในความเป็นคุณอ่ะ สองก็คือในเรื่องของการทำศัลยกรรมคุณหมอก็ไม่ได้มี ความรู้สึกว่าคนที่ทำศัลยกรรมมาแย่เลยนะคะเขาทำศัลยกรรมแล้วเขารู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้นนี่ก็เป็นการรักตัวเองนะคะ รู้สึกว่าดูหน้าแล้วฉันชอบหน้าตัวเอง คือรักตัวเองคือถ้าเกิดว่านะโมเมนต์เนี้ยคุณดูหน้าตัวเองแล้วคุณแบบเอ๊ะมันยังได้อีกนะมันยังสวยได้อีกแล้วคุณตัดสินใจไปทำศัลยกรรมหรือทำสวย มันก็ไม่ผิดแล้วพอทำออกมาคุณรู้สึกว่าฉัน happy ฉันดูกระจกแล้วฉันมีความสุขกับตัวเอง เนี่ยก็คือการรักตัวเองใช่ป่ะอันเนี้ยก็หมอว่า อย่าสุดโต่งเกินไปในเรื่องของโอ้ยจะต้องแบบไม่ทำอะไรเลยแล้วต้องยอมรับ accept ทุกอย่างที่เป็นตัวเราขนาดนั้นมันก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะคะแต่มันต่างกันนะมีเส้นบางๆที่ว่า เราทำสวยหรือทำศัลยกรรมหรืออะไรก็ตามเนี่ยเพื่อต้องการให้คนอื่นเนี่ยเขามองเราว่าเราสวยต้องการที่จะเป็นที่ยอมรับจากคนอื่น อันเนี้ย ไม่เข้าข่าย Realsizebeauty ไม่เข้าข่ายการรักตัวเองคือคุณต้องการภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า external validation จากคนภายนอกเพื่อให้รู้สึกว่าโอ้คนภายนอกเขามาชมฉันนะคนภายนอกเขาชอบฉันนะมันทำให้ฉันต้องทำอะไรแบบนี้ อันนี้ไม่ใช่สิ่งที่คุณทำคือคุณมีความสุขกับตัวเองคนภายนอกเขาอาจจะแบบสมมติทำสวยไปแล้วอะคนภายนอกอาจจะแบบก็ยังไม่เห็นสวยเลยแต่ฉันมองหน้าตัวเองในกระจกฉันดูตัวเองในกระจกแล้วฉันว่าฉันสวยอะก็จบแล้วไงเนี่ยนี่คือ Realsizebeauty นี่คือการรักตัวเองก็คือจบ จึงสิ่งสำคัญคือความรู้สึกที่เรามีต่อตัวเองนะคะอย่างสมมติคุณเป็นสิวแล้วคุณอยากจะ สวยขึ้นอยากจะแก้ปัญหาสิวคุณอยากจะดูแลคือผิวมันก็เป็นส่วนหนึ่งของตัวเราถ้าเราอยากจะดูแลให้ผิวเรามีสุขภาพที่ดีเราก็มารักษาสิว ก็เป็นการรักตัวเองอย่างหนึ่งนะไม่ใช่ว่าสิวฉันต้องภาคภูมิใจในความเป็นสิวมันก็ไม่ใช่ไง แล้วรักตัวเองก็คือคุณอยากมีผิวที่สุขภาพดี ใช่ไหมอันนี้คือยกตัวอย่างเฉยๆการทำสวยการทำอะไรก็ไม่ผิด นะคะแล้วก็ไม่ได้ถึงว่าฉันจะต้องเข้าสู่แบบ beauty standard ก็ไม่ใช่ beauty standard ของฉันก็คือความชอบของฉันฉันชอบแบบไหนมันก็คือแบบนั้น จบใช่ไหมอันนี้หมอคิดแบบนี้เนาะอย่างเนาะแบบเรื่องความมั่นใจในตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งที่ค่อยๆสร้างได้คุณหมอเนี่ยคือจะเรียกว่ามั่นหน้าก็ได้นะมั่นหน้ามั่นโหนกเพราะว่าจะมั่นใจมากเลยว่าฉันสวย ก็ไม่รู้คนอื่นอาจจะดูว่าไม่ได้สวยอะไรขนาดนั้นแต่ว่าฉันรู้สึกว่าฉันสวยจบ แค่นั้นเองมั่นใจมากในตัวเองนะคะคือถ้าเราแค่คิดว่าเราสวยอ่ะมันก็จบละเราก็แฮปปี้ ใช่ไหม คุณจะมาตะโกนด่าหน้าหมอก็ได้ว่าไม่เห็นสวยเลยเงี้ยก็ได้นะอ่ะฉันก็อาจจะแบบ หรอแต่ว่าฉันคิดว่าฉันสวยคือมันจะไม่เอฟเฟกกับ ความเชื่อเราเลยอะอะไรก็ตามที่เราแบบมันกลายเป็นความเชื่อไปในตัวเราแล้วอะสิ่งที่คนอื่นภายนอกเขาพูดมันจะไม่เอฟเฟกเราเลยเนี่ยมันเป็นความแบบว่า confident ในตัวเองแต่ว่าไม่ใช่เป็นฉันก็หมอจะแบบไปนั่งเป่าประกาศพิมพ์ Twitter อะไรฉันสวยฉันสวยฉันสวยไม่ใช่อย่างนั้นนะคือมันเป็นความเชื่อว่าฉันรู้สึกว่าฉันแฮปปี้ก็คือจบแล้วไงเนี่ยเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเอามาเล่าให้ฟังว่า Realsizebeauty กับความรักตัวเองอะไรก็ตามของที่น้องแอนชิลีพูดมาเนี่ยนะบางทีเนี่ยมันก็ไปพร้อมกับการพัฒนาตัวเองด้วยเนาะคือไม่ใช่ว่า อยู่ยังไงอยู่อย่างนั้นน่ะ ถ้าพัฒนาตัวเองไปสู่จุดที่มันดีขึ้นได้แล้วเรายิ่งรักตัวเองมากขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะเนี่ยคือสิ่งที่ดีที่สุดก็ทำไปจะออกกำลังจะอะไรฉันอยากมีซิกแพคสวยๆเป็นความชอบของฉันไม่ได้เกี่ยวข้องกับ beauty standard นั่นแหละคือการรักตัวเองจบมา discuss กันสั้นๆสนุกสนานในเรื่องของ นางงามกรุบๆเพราะว่าคุณหมอก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปเกี่ยวกับนางงามมาสักพักหนึ่งโอเควันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย